นาทีลิซ่าเจอดาราไทยรัศมีแข น้องติงดาราไทยแน่ๆ เผยความรู้สึก BLACKPINK ให้อะไรกับคอนครั้งนี้บ้าง ดาราไทยมาเพียบ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับคอนเสิร์ต World Tour BORNPINK ของสมาชิก BLACKPINK ที่จัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาแห่งชาติศุภชลาศัย บ้านเกิดของน้องลิซ่านะคะ น้องๆ BLACKPINK ทั้ง สี่ คนนะคะ ก็โชว์ perform ที่ยอดเยี่ยมขั้นสุด สมกับมาตรฐานอยู่แล้วค่ะ ส่วนน้องลิซ่าเองก็น่ารักนะคะ กับการแสดงสุดมันสุดเหวี่ยง น้องชาร์จแบตมาเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังไม่มีลดค่ะ ตั้งแต่โซลเกาหลีใต้ ตลอดมาจนถึงอเมริกาเหนือ ยุโรป และประเทศไทยค่ะ รวมถึงเอเชียในอนาคตอีกด้วย สนามศุภชลาศัยนะคะ กับคอนครั้งนี้สามารถบรรจุผู้คนได้ถึง แปดหมื่นห้าพัน คนกันเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่าคอนครั้งนี้นะคะ เหล่ากองทัพบลิงค์มากันอย่างหนาแน่นค่ะ ทั้งในสนามและนอกสนาม รวมถึงคนดังดาราประเทศไทยของเรานะคะ ก็มาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เยอะมากๆ หนึ่งในนั้นนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นพี่รัศมีแขค่ะ ดาราชื่อดัง ที่น้องลิซ่าก็ชื่นชอบด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้นะคะ ที่น้องได้มาอัดคลิปลงค่ะให้กำลังใจพี่รัศมีแข
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่แข ได้ข่าวจากพี่เก้านะคะว่าจะลง
ซึ่งก่อนที่จะขึ้นชกมวยนะคะช่วงนั้นก็น้องก็ร้องว้าวหนักมากค่ะ
ชกเร็วๆนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะแล้วก็ หนูเนี่ยแอบติดตาม
น้องก็ดีใจที่เจอดาราไทยอะไรประมาณนี้
ไอจีพี่แขอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆแล้วก็
คอนครั้งนี้นะคะ พี่รัศมีแขก็มาดูมาให้กำลังใจน้องลิซ่าค่ะ นาทีที่น้องลิซ่าได้เห็นพี่รัศมีแขนะคะ น้องถึงกับกระโดดร้องว้าวหนักมาก ดีใจหนักมากค่ะ ก็ยืนดีใจส่งสายตาหวานๆนะคะ พร้อมกับส่งจุ๊บไปให้พี่รัศมีแขอีกด้วย ได้เจอกันแล้วเรียบร้อย ทางด้านของพี่รัศมีแขนะคะ ได้มาอัดคลิปเผยความรู้สึกค่ะ หลังจากที่ได้ดูคอนเสิร์ตคร่าวๆมีประมาณว่า
เสียงไม่ต้องห่วง บอกเลยมีความสุขมาก จริงๆที่
รีวิวคอนเสิร์ต BLACKPINK เมื่อวานนี่แหละคือความโชคดีที่เราเกิดมา
แขรู้สึกว่า แขได้รับพลังงานบางอย่างจากสิ่งสามนี้ก็คือ
ได้เห็นศักยภาพ โอ้โหสี่คนนี้กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้
แขมองเข้าไปแล้วแขมีความรู้สึกว่า เออ เนี่ยแหละ
มันเป็นเหมือน iconic ของยุคนี้เลยนะ เป็นมากกว่าคอนเสิร์ต เหมือนเป็น Pink Venom จริงๆ เชื่อในศักยภาพความเป็นมนุษย์ดีใจที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ความ ความโชคดีนะ ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เห็นศักย
และสุดท้ายนะคะก็มีเหล่าคนดังดาราไทยค่ะ ก็ไปดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้เยอะมากๆ รวมถึงได้ถ่ายรูปกับน้องลิซ่าหลังเวทีอีกด้วยละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความพี่รัศมีแขค่ะ ได้เจอกับน้องลิซ่า น้องลิซ่าก็กระโดดเต้นดีใจนะคะ ได้เจอพี่รัศมีแขด้วยเช่นกัน ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะ นำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ค่ะ